จริงเหรอ ทั้งอัศวินและก็เอวา วันนี้ทั้งสองคนไม่ออกไปไหนเลยเหรอ
ใช่แล้วเจ้าหญิง กลุ่มอัศวินแห่งอาณาจักรแคนเทอร์เบอรี guardian ลาพักเพราะเป็นวันเทศกาลยังไงล่ะ
ถ้างั้นพวกเจ้าก็ใช้เวลากับข้าใช่ไหม ไม่ใช่ว่าพวกท่านต้องการทวงคืนอาณาจักรให้ได้เร็ววันหรอกเหรอ
การพักผ่อนที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้เหล่าทหารไงล่ะ ตอนนี้แหละคือเวลาที่ควรจะพักผ่อน พวกเจ้าเนี่ยชอบออกไปที่อื่นตลอดเลย พอได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วดีจัง จะว่าไปลินดากับบ๊อบบอกว่าจะจัดเทศกาลฉลองวันเทศกาลกับผู้คนในปราสาทลอยฟ้า ท่านไม่ลองไปเดินชมดูกับเด็กใหม่หน่อยล่ะ
ว้าว เทศกาล เอวาก็ไปด้วยกันไหม
ข้าจะเตรียมมื้อเย็นกับลอเรนน่ะ
ฮะ
เจ้าหญิงไปใช้เวลาให้สนุกกับเด็กใหม่เถอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวข้าจะกลับมานะ
ระวังตัวด้วยล่ะเจ้าหญิง นี่วันนี้เป็นไงบ้างอ๋อก็ดีนะ
โอ้ยนี่เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ลูกน้ำนี่มันคืออะไร เป็นไงข้าชม200เพชร
เกือบเสียเพชรแล้ว
เจ้าหญิงแล้วก็เด็กไม้นี่นะ
เอ๊ะ ลินดากับบ๊อบ
สวัสดีเจ้าหญิง
สวัสดีเด็กใหม่
ท่านมาเดินชมเทศกาลกับเด็กใหม่เหรอ
ใช่
ที่จริงมันก็เป็นแค่การรวมตัวกันสังสรรค์กันมากกว่าเทศกาลเลยนะ
แต่ข้าอยากทำให้ตอนสุดท้ายจบแบบอลังการ ก็เลยกำลังแจกจ่ายสิ่งนี้ให้ทุกคนอยู่
นี่คือ
โคมลอยนะ
วันเทศกาลแคนเทอร์เบอรีทุกคนจะรวมตัวกัน ปล่อยมันขึ้นฟ้าและขอพรยังไงล่ะ
แต่มีผู้คนมากมายกว่าที่ข้าคิดเอาไว้
เลยไม่รู้ว่าจะแจกจ่ายให้ครบทันเวลาหรือเปล่า
งั้นพวกข้าจะช่วยเอง
โอ้ ไม่นะ ไม่เป็นไรหรอก
พวกข้าจะใช้งานเจ้าหญิงได้ยังไง
ไม่ อย่าคิดมากนะ นี่เป็นเทศกาลที่ทุกคนมาสนุกด้วยกันนะ ใช่ไหมอัศวิน ตอนนี้เรามีเวลาว่างจะมาทำอะไรแบบนี้หรือไง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันคือวันเทศกาลที่ทุกคนจะได้ใช้เวลากับครอบครัวที่บ้านเกิด มันไม่ดีหรอกที่จะบังคับให้ทุกคนสู้ในเวลานี้
ท่านก็เลยจะอยู่เล่นกับหนูน้อยขี้แงแทนน่ะเหรอ ช่างเป็นกลุ่มอัศวินที่ภักดีจริงๆเลยนะ
เจ้าหญิงต้องออกจากวังและแยกจากราชินีคามิเลียมา แม้เธอจะไม่แสดงให้เห็น แต่คงจะเหน็ดเหนื่อยมากแน่ พวกเราแค่อยากแบ่งเบาภาระในใจของเธอได้นิดหน่อยก็ยังดี
ในคำว่าพวกเรารวมข้าด้วยไหม ข้าเกลียดการเล่นแสร้งเป็นครอบครัว ดังนั้นช่วยยกเว้นข้าที ยังไงซะทั้งเจ้าพวกนั้นและข้าก็เป็นความสัมพันธ์แบบต่างฝ่ายต่างการของข้าตั้งแต่แรก
แต่เจ้าก็กำลังได้ดีกับเจ้าหญิงอยู่เนาะ เอาละก่อนที่เจ้าหญิงจะกลับมา ต้องรีบเตรียมอาหารแล้ว ลอเรนช่วยเป็นลูกมือให้ข้าที
ฮะทำไมต้องเป็นข้า ยิ่งไปกว่านั้นท่านทำอาหารไม่เป็นไม่ใช่หรือไง
ถ้าเป็นเจ้าหญิงแล้วก็ไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้
เดี๋ยวห้ามแตะอันนี้นะ
ขอบคุณนะเจ้าหญิง เป็นเพราะท่านเราจึงแจกจ่ายให้ทุกคนได้ครบ
เด็กใหม่เองก็เก่งมาก สุดท้ายนี่ของท่านเจ้าหญิง พอด้านในเต็มไปด้วยความร้อน มันก็จะเริ่มลอยขึ้นอย่างช้าๆ
อย่าลืมขอพรก่อนที่ส่งมันขึ้นไปล่ะ
โอเค เจ้าเองก็ขอพรด้วยหรือเปล่า อัศวิน
อืม
ข้าน่ะ ขอให้ได้พบกับพี่และขับไล่อินเวเดอร์ออกไป และได้กลับไปยังอาณาจักรด้วยกันทุกคน เจ้าขอพรว่ายังไงเหรอ อัศวิน
ข้าขอให้ทุกอย่างที่เจ้าหญิงหวัง กลายเป็นจริงนะ
เอวา พวกข้ากลับมาแล้ว
มาแล้วเหรอเจ้าหญิง เทศกาลสนุกไหม
สนุกมากเลย
ค่อยยังชั่วหน่อยที่ท่านสนุก ท่านน่าจะหิวแล้ว มากินข้าวก่อนไหม ข้าเตรียมแต่ของที่เจ้าหญิงชอบเอาไว้ให้
ว้าว น่าอร่อยจัง
เด็กใหม่เจ้าก็กินเยอะๆนะ
ได้เล่นกันทั้งวัน แถมยังได้กินของอร่อยเยอะแยะ ข้าอยากให้ทุกวันคือเทศกาล การเตรียมอาหารสำหรับเทศกาลมันเหนื่อยจะแย่ แล้วท่านอยากให้ข้าทำแบบนี้ทุกวันเนี่ยนะ ท่านพูดได้เพราะมันไม่ใช่งานของท่านใช่ไหมฮะ?